สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิงกกตูมนะคะ
สั่งกันนี่เขาเลี้ยวแลตาต่อ คือปลาใหม่มาป้องขอบฟ้ามาบังพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่าม่วนม่วนกันเลย
ไปแล้ว
หักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเนาะค่ะเนาะ
กันแล้วนะคะ
ขอเป็นลูกในบ้านขอเป็นบ้านในสวนค่ะ
เต้นไม่ไหวแล้วกล้องสองแล้ว
เต้นยังไง
เต้นไม่ไหวแล้ว
อยากจะได้คลิปกว่าเต้น อยากจะได้คลิปกว่าเต้น ลุงไม่พาเข้าไปเต้น ฮะ โอ้ย
ขาเต้นมาแล้ว
อันนี้อยากจะได้คลิปกว่าเต้นอีก ไปเต้น
ขาต่อขึ้นไม่ไหวไปต่อแล้วนะคะ พีซีกำลัง แล้วทลากาตากปีกนะคะตอนนี้ เดี๋ยวก็กาเต้นก้อนไหนะ
โอ้
ไปแล้วไปแล้วผู้สาวงามไปแล้ว
เข้ามาแล้ว นี่ โอ้
ขอเสียงยูทูบเบอร์นะคะ
เออ โอ้ย ไม่ด่าเอาแล้ว
เอฟ ซี จากขอนแก่นส่งใจไปถึง
โอน
เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านค่ะ
สาวโมดงามเลยโครงสาวโมดนะหนูนาเย็บให้ โอ้ยห่วงกล้อง ไปไหมแม่ทินค่อยยังเอ็ดส่งให้ดอก เจ้าใช้ขากล้องใหญ่ ค่อยห่วงกล้องค่อย ค่อยต้องถ่ายเอาคลิปก่อน นะคะ นี่นะคะ ถ่ายเอาคลิปก่อนนะคะ สนุกสนานเอาไว้ทีหลังเนาะ เอา
เอาจัดไปต่อด้วยผลงานเพลงนะคะ
โอ
เอาขอเอวหน่อยค่ะเอวอยู่ไหน
้ สุดยอด <laughs>
เอาเตรียมพร้อมนะคะเอวนะคะ
สุดยอดในการสนุกนะคะ ของกองยาวนะคะ
สามสิบยังยังกันตึงกันเต่าไงค่ะ
โอ้ ลูบี้ โอ้ นี่ค่าทิปนะคะดูให้ทิปกับเด็กๆนะคะ เออเด็กๆได้ทิป เด็กๆกองยาวได้ทิปนะคะโอ้จากลุงพลนะคะ ฮะโอ้ยลุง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  <laughs> โอ้ ลุงหยอกหยอกหยอก เออนับอีกว่า <laughs> เออฮะ จกแล้วจกแล้วควักแล้ว <laughs>
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกบาทที่คุณมาม้อบให้ลูกให้หลานนะคะ
โอ คนแจกทิปนะคะ แจกทิปให้กับเด็กๆอ่า กองยาวนะคะ คนละร้อยบาทนะคะ ทีมกองยาวทั้งทีมเลยนะคะ เออเออเออ งานนี้นะคะอ่า สนุกนะคะ
ขอบพระคุณทุกบาทนะคะ ว่าแม่นลืม
ลุงพลถึงกับควักกระเป๋านะคะจ่ายทิปทันทีเลยนะคะ
ลุงลืมมือเบียดผู้ใดบุ
ค่ะ
คุณลุงลืมมือเบียดเดี๋ยวนี้มือเบียดเฮ็ดสายตาใส่ลุงอยู่เนี่ย
โอ้ลุงพลลืมมือเบรก <laughs>
เขาวางสินะลุง คุณลุงคะหนูก็หนูก็เป็นคนนะคะอยู่ข้างหลังมาจากหนูตัวเล็ก
<laughs> เออ
อัพต่อด้วยผลงานเพลงงัดทั้งงัด สาธุเก็บทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้ลูกให้ห้ลานนะคะขอบพระคุณค่ะค่าปากกาดินสอไปโรงเรียนขอบพระคุณค่ะ
อ้าว โอ อลังการ
ของใครฝากแม่ไว้ถามเอานะ
อ่าเลยนกโอ้โห โอ้ ไปไหมหนูนา บอกให้ใส่ชุดรำเข้าไปเอาเลย
ได้เงินบ่
เออ
ฮะ
จ้า เอาต่อเลยจ้าต่อเลยจ้า
โอ้โห
หกทุ่มมาถามแม่เหรอ บนนอนเลยเด้อค่ะกองเงา อายายโจดว่าเป็นหยังจ้ะยายโจดยายโจดอยู่นี่นะ <laughs> หาขอเสียงหน่อยค่ะ
คลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ